โอ้โห ใส่เสื้อตัวใหม่โคตรเท่เลยเธอ
อืมรถมานะ
เสื้อตัวใหม่มีขายปะ
มี แต่ว่าไม่มีในตะกร้านะคะ ต้องทักเพจหรือว่าหน้าร้าน
อ้าว เอาเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยเก้าสิบครับ
โอ้มีสีอะไรบ้างเลย
มีสีขาวกับมีสีดำค่ะ
นี่เท่เลยเดี๋ยวรอบๆเลย เฮ้ยโลโก้ข้างหลังเจ๊ฝ้ายหอมจบนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ก็ เตรียมเลยครับ กดในตะกร้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทักเพจอย่างเดียวนะครับ ให้ เอฟ ซี เพจก่อนนะครับ ตอนนี้มีสีอะไรบ้างนะ
มีสีขาวกับมีสีดำ
สีขาวสีดำมีไซส์อะไรบ้างครับ
S ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ
S ถึง เอ็กซ์ แอล สามร้อยเก้าสิบ ราคาเดียวรวดเลย
ใช่
โอ้โห สวยมากดูในข้างหน้าเป็นเจ๊ฝ้ายเอ้ยข้างหลังเป็นเจ๊ฝ้ายผมจบมาขอแค่ใจนะครับ นี่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยโคตรเท่นะครับ ใครใส่ไปออกทงออกทริป โคตรจ้าบเลยอะ